ได้ค่ะ
อ่ะวันนี้เบลได้รับรางวัลอะไรบ้าง
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะก็จากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ค่ะ ได้รับ2รางวัลนะคะ รางวัลเกียรติยศละครทรงคุณค่าตลอดกาลค่ะ อันนี้ภาคภูมิใจมากๆ สาขาเพลงเป็นพี่เบิร์ดสาขาละครเป็นเบลล่าค่ะ
เมื่อกี้เห็นเล่าย้อนกลับไปตอนที่เข้าวงการเลยเหมือนกัน
และอีกรางวัล
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเล่าเพื่อ เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนละกันค่ะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ทุกคนหยุดพยายาม
การเดินทางถึงวันนี้จนได้รับรางวัลนักแสดงต่างๆบนเวทีหลายเวทีเลยเหมือนกันมันรู้สึกยังไงบ้างอะเบล
ค่ะ ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับทุกๆรางวัลแล้วก็ทุกๆผลงานที่ได้ออกไปสู่สายตาประชาชนทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนทุกๆกำลังใจ ทุกคนที่เคยรับชมผลงานของเบลนะคะ
ทุกรางวัลที่ได้มามันหมายถึงแฟนคลับด้วยที่สนับสนุนเบลเบลรู้สึกยังไงบ้างที่ทุกคนก็ยังรักเบลแล้วก็
ใช่ค่ะ ได้
สนับสนุนเบลทุกครั้งเหมือนกัน
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างทุกแรงใจกำลังใจรวมถึงขอบคุณที่สละเวลาดูผลงานของเบลแล้วก็ขอบคุณที่รักกัน อีกหนึ่งรางวัล
อ่า
รางวัลการแต่งกายส่งเสริมภาพลักษณ์ยอดเยี่ยมค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใส่ชุดไทยค่ะ
ค่ะตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ซึ่งก็เชื่อว่าทุกคนเห็นเบลใส่ชุดไทยมาน่าจะทุกยุคทุกสมัยแล้วค่ะ
ค่ะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจเสมอที่ได้ใส่ชุดไทย แล้วก็เหมือนได้เป็นตัวแทน represent ความเป็นไทยนะคะ ออกไปให้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติได้เห็น
สร้างปรากฏการณ์เหมือนกันให้ร้านชุดไทยขายดีหลายคนกลับมาใส่ชุดไทยเยอะมากเพราะเบลเหมือนกัน
ตรงข้าง
ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ จะทำต่อไป
กับรางวัลที่ได้มามันเติมความรู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นนักแสดง เอารางวัลออกได้พอมันหนัก
ก็ รางวัลก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งพลังใจอะค่ะ คือเหมือน มันก็ทำให้เราได้นึกย้อนไปถึงวันแรกที่แบบเราเข้ามาที่มันไม่ได้มีอะไรที่ ราบรื่น มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าคือ ความพยายามของเราอะมันไม่เคยหยุดสิ้นเลย แล้วก็เราทุกๆโอกาสที่เข้ามาเราทำเต็มที่ในทุกๆโอกาส มันก็ได้ทบทวนตรงนั้นไปด้วย แล้วก็ภูมิใจกับตัวเอง ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนช่วยเหลือส่วนสนับสนุน แล้วก็ทุกคนที่ให้โอกาสด้วยค่ะ จนมีวันนี้ค่ะ
กับการถูกมองเห็นด้วยเหมือนกันค่ะหลายคนแบบว่ามีผลงานมากมายเหมือนกันแต่เบลก็ยังเป็นคนที่ถูกเลือกเหมือนกันตลอดเวลารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณในทุกๆการตัดสินใจของทุกคนทุกการถูกเลือกอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็พยายามอยากจะ create อะไรให้มัน มีความแปลกใหม่ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลยค่ะ
ถึงความตั้งใจการเป็นนักแสดงวันแรกจนวันนี้มันเปลี่ยนไปไหมหรือว่า หรือ mindset
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนไปไหมมันก็โตขึ้นนะคะ โตขึ้นตามลำดับเวลา แต่ว่าคืออย่างตอนแรกที่เข้ามามันจะมีแบบความเข้มข้นความ fighting อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตอนนี้ก็คือเราก็ต้องไม่ปล่อย chill แหละ แล้วก็พยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุดแบบไปเรื่อยๆค่ะ พยายามรักษาคุณภาพหรือไม่ก็ทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ก็อย่างหลายคำถามที่คนสงสัยว่าเราเล่นมาทุกบทบาทแล้วมันยังมีสิ่งไหนที่เบลยังไม่ได้เล่นอีกหรือว่าบทไหนที่ยังไม่ได้รับมันมีนะ
ความจริงตอนนี้ค่ะคือเป็นโชคดีของนักแสดงมากๆเลยที่บทบาทที่เข้ามามีทั้งความหลากหลายท้าทายมีบทใหม่ๆให้ได้เล่นตลอดซึ่งก็เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นเบลในบทบาทใหม่ๆค่ะ
มันกดดันไหมว่าเบลล่าต้องทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห <laughs> เขาก็พยายามจะให้เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะความจริงเราก็อยากค่ะอยากทำให้ได้ มากที่สุดแหละเท่าที่เราจะทำได้เท่าที่ความสามารถเราจะทำไหวเราก็จะไปให้สุด
กดดันไหมว่าคนต้องคาดหวังว่าต้องเป็นไวรัลต้องเป็นที่พูดถึงพอเป็นเบลล่าแสดงสลัดคนก็ต้องแบบรอดูอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างที่บอกเอาความกดดันหรือว่า สิ่งที่ทุกคนรอคอยอะไรเงี้ยมาเป็นพลังในการขับเคลื่อนดีกว่าคือเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่และดีที่สุดโดยที่ไม่ได้มากังวลหรืออะไรอะค่ะคือมันต้องเต็มที่ที่หน้างานส่วนผลงานจะออกมาเป็นยังไงอะเราถือว่าเราเต็มที่ที่สุดแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือแรง support ว่าอยากจะขอบคุณเขายังไงบ้างกับสิ่งที่มันเขาให้มาตลอดจนวันนี้
ค่ะ อ๋อค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนผู้จัดทุกๆคนแล้วก็ รวมถึงงานพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์งานจ้างทุกๆอย่างที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสเบลนะคะรวมถึงแฟนคลับประชาชนด้วยทั้งคนไทยแล้วก็ทุกประเทศเลยนะคะที่สนับสนุนเบลมาตลอดขอบคุณที่รักกันแล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันค่ะ
แต่ย้ำว่าการ
อย่างทุกวันนี้ก็คือ งานก็ประสบความสำเร็จได้รางวัลด้วยส่วนเรื่องส่วนตัวก็
เรื่องหัวใจมันก็เราหลายคนยังไงดี
ยังไงบุญหนุนนำบุญหนุนนำ
โอ้ค่ะ
อ่ะเบลวันนี้เบลได้เจอเบลแล้วเบลอยากจะ
อยากจะบอกอะไรพวกพี่หรือเปล่า
เพราะพี่อยากจะถามเยอะมาก
จะบอกข่าวดีอะไรแฟนๆไหม
ก็ก่อนอื่นแล้วกันขอขอบคุณแล้วกันนะคะสำหรับแบบทุกๆข้อความค่ะทุกกำลังใจความห่วงใยความรักที่ทุกคน ส่งมาให้เบลนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเบลก็เข้าใจว่าทุกคนน่าจะอยากทราบถึง ชีวิตของเบลอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เป็นห่วงกันด้วยค่ะ
สรุปแล้วคุณวิวคือ
ค่ะ ก็ทุกอย่างก็ตามภาพที่เห็นค่ะ
ภาพที่เห็นมันบอกว่ายังไง
ภาพไหน
มันบอกว่ายังไงนะคะ
ไม่คือเบลก็ใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละเบลก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนหวือหวาหรืออะไรเวลาว่างเบลก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าทุกคนก็อาจจะสนใจขึ้นมาเพราะว่าแบบเบลได้รู้จักกับคุณวิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยเหมือนแบบสนใจแต่ก็อย่างที่บอกค่ะเบลก็ใช้ชีวิตอย่างปกติไปไหนมาไหนก็ไม่ได้แบบจะปิดบังหรือว่าอะไรค่ะเพียงแต่ว่าที่ยังไม่ได้ออกมาบอกก็เพราะว่าด้วยสายงานของคุณวิวเป็นเรื่องของธุรกิจใช่ป่ะคะแล้วเขาไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันกับเราอ่ะเบลก็ไม่อยากให้แบบการงานของเบลไปรบกวน
มันเป็นดั่งพรหมลิขิตจริงๆใช่ไหม
ชีวิตของเขาหรือว่าครอบครัวเขาด้วยค่ะ
เบลรู้สึกไงบ้างกับเรื่องราวหลายคนมองว่ามันคือละครพรหม
สถานะตอน
ผมลิขิต
ลิขิต จ
ไหมนะ
ก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงๆนะคะก็ได้คุยกันเพราะว่าเครื่องบิน delay ค่ะ ซึ่งตอนแรกก็ความจริงทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนไทย
เออ
ค่ะ เพราะว่าเวลาเดินทางเราก็ใส่แมสอยู่แล้วก็คุยกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ไม่รู้ว่าคุณวิวเป็นใครทำอาชีพอะไร คุณวิวก็ไม่รู้ว่าเบลทำอาชีพอะไรก็เรื่องราวประมาณนี้เล่าแค่นี้ก่อน
ไม่งั้นพี่ถามเบลตกใจไหมที่เขาไม่รู้จักว่าเราคือเบลล่า
ค่ะ คือเบลก็เข้าใจแบบเบลใส่แมสเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยแบบ
อ่า แต่ว่ามันพรหมลิขิตบนเครื่องบินจริงๆใช่ไหมคะ
รู้ คือเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแบบลงรายละเอียดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นที่มันคลาดเคลื่อนออกไปเราก็เลยเล่าประมาณนี้ละกันค่ะ
อ่า
แล้วรู้สึกไงล่ะ
เหตุการณ์ก็ประมาณนี้
หลายคนดีใจและเป็นกำลังใจว่าอยากให้เบลมีความรักอยากให้เรามีแฟน
แม่นายพี่โต
ใช
อ๋
่
ยินดีเต็มไปหมด
อ ก็ขอบคุณทุกแรง support แรงสนับสนุนค่ะค่ะ
เห็นข่าวแล้วมันตุ้มตามเรารู้สึกว่าแบบว้าวไหมคะว่าทำไมคนแบบ ยินดีกับเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกเบลเข้าใจแหละว่าทุกคนก็น่าจะแบบเหมือนอยากรู้ใช่
แล้วฝั่งทางนู้นล่ะ
และอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาเข้าใจในสิ่งที่
เขารับแรงกระแทกไหวไหมคะ
พอมันเป็นข่าวตุ้มตามมาแล้วเนี่ย
คือ ก็อย่างที่บอกค่ะเบลก็ไม่อยากให้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรคือทุกการกระทำและทุกคำพูดของเบลอะมันจะอยู่ที่หน้าสื่อนะคะเราก็ต้องมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
แต่เขาเข้าใจในงานของเบลใช่ไหม
แต่วันที่
ก็คิดว่า
แต่วันที่ทำ
<laughs> หวังว่าค่ะ
ที่เบลทำบุญวันนั้นนะที่คุณใหญ่ได้เห็นทั้งครอบครัว
อ่า
คุณวิวเขามาร่วมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็มีการเหมือนชักชวนกันตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วค่ะว่าเบลจะมีงานบุญค่ะก็ได้ชวนทางคุณแม่ไปด้วย
นี่จะคุณแม่ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ลง detail เยอะมากลง detail เยอะมาก
เพราะหลายคนมองว่าเจอวันนั้นหลายคนมองว่าหล่อเกินปก
อ๋
ก็คือหล่อเกินจริงเรารู้สึกยังไงคำนี้
อ ตัวจริงจอสารเรื่องจึ้ง
ขอบคุณแทนคุณวิวแล้วกันค่ะ
เขารู้
จริง
feedback ไหมคะ
ว่าหลายคน
ทราบค่ะทราบ
เขาเขินไหม นี่พี่ยังเขินเลยนะ
หรือว่าเบลเขิน
ไอจีก็สร้างแล้วนะ
เออ
เขาเพิ่งลง3 รูปแต่คนตามเป็น
คุณตามหลายแล้วนะ
เยอะนะ
ค่ะ
อุ้ย
จริงๆมันเป็นจุดไหนอะเบลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเปิดใจกับคนนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยพอจะบอกได้ไหมครับ
โห
โอ้
จริงๆตอนนี้มันก็คือเหมือนเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ใช้คำว่าอะไรดี เป็นช่วงที่
เริ่มเรียนรู้กัน
เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนนอกจากนั้นก็มันเป็นเรื่องของระยะเวลาแล้วก็เหตุผลด้วยก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ละกันแค่นี้ก็น่าจะชัดเจนพอแล้วค่ะ
แต่ดูสดใสนะแววตา
ดูพองโต
รอยยิ้ม
แม้จะถามเรื่องทริปอเมริกาสัก
ขอบคุณค่ะ
เขิน
หน่อย
ถามว่า
ถามว่าไปด้วยกันหรือเปล่า
ว่า
เออ
อเมริกายังไงคะ
นะพูดได้ไหมจ๊ะ
หลายคนจับภาพมาเทียบกันทริปนั้น
เดี๋ยวคราวหน้าไม่มีอะไรให้ถามแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ตอบอะไรอีกแล้วนะ
ไม่งั้นพี่ถามตอนนี้เบลรู้สึกไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีความสุขมากแค่ไหนหรืออะไรยังไงบ้าง
ใจฟูไหม
เอาเป็นว่าก็เบลก็มีความสุข มากกว่าเดิมแล้วกันค่ะแค่นี้แล้วกัน
เบลตกใจไหมว่ามันเป็นวาระแห่งชาติเลยนะ
จริง
การที่แม่นาย
แม่นายของเรา
ไม่ไรมีความรัก
จะ แม่นายจะใจฟูขนาดนี้
ก็ขอบคุณแล้วก็รอลุ้นรอดูกันไปแล้วกันค่ะ
หัวใจเบลล่า happy ใช่ไหมคะตอนนี้
happy ค่ะ
อยากฝากบอกอะไรแม่ๆไหมเพราะเราเป็นลูกสาวแห่งชาติที่รู้สึกว่าเขาเชียร์อยากให้ลูกเรามีแฟน
ขอบพระคุณค่ะก็ขอให้แม่ๆเป็นกำลังใจให้เราต่อไปแล้วกันค่ะในทุกๆเรื่องค่ะ
เห็นมีไหมคะคนแซวแม่นายกับพี่หมื่นชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ
หมื่นล้าน
หมื่นล้าน
ก็เข้าใจตั้งฉายา